พี่ตั้มฟูจิก่อนเลยก็ได้ค่รับ
มาอยู รองสุดท้ายอะครับอย่างเงี้ยก็เหมาะแล้วครับเพราะดูท่ามันโหดมากเลยอะ
เอาซากุไหม ต้องเอาซา
เออ
ฟูจิก่อนเลยก็ได้ครับพลิกฟูจิก่อนก็ได้นะเอา
กุก่อน ฟูจิพี่ปิดเป็นถ้าเพื่อนยืนอะ
อืมโอเคครับ
เพื่อนยืนซ้ายขวาอะไรเงี้ย
ฝั่งนู้นเขาน่าจะเล่นหรือเปล่าน่าจะใช่
ให้เขาเล่นไปเลย
ไม่เราไม่เล่นโอเคสบายแล้วแหละ
เบสก็ยังคิดอยู่เลยครับว่าถ้าเกิดว่า
เจอพี่เฉยผมฟูจิมะ
หลังจากที่ พรอัน
สนุกมากสนุกไหมครับ
ครบแล้วอะครับ
ว่าจะลงอะไรต่อ
พอ ไม่ใช่ไม่ใช่เวลาแข่งจริงอ่ะ มันต้องเลือกไงว่าเราจะอัพอันไหนหนึ่งอันไหนสองตอนเนี้ยด้วยการที่ ulti เรายังมีอยู่เท่าเนี้ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราอัพท่านี้เพราะว่าเราอัพเหมือนกับตอนนี้เรามีเลี้ยงเรามี layup ยังไงก็ไม่เลี้ยงก็ layup แหละสองท่าเนี้ยที่เราจะเลือก
อืม
เออแต่พอถ้าเกิดเราพรครบ ulti ครบอ่า เราจะอัพ steal ก่อนดี หรือจะอัพ dash หรือจะอัพเลี้ยงหรือจะอัพเล
อืม อาจจะต้องใส่ขอเสียงเชียร์หรือเปล่า
สี่ห้า
ถ้าจะเอาบัฟอันติ
ใช่ใช่ เบสคิดอยู่ว่าสุดท้ายอะครับของเบสอะครับ rune ใจก็คงเป็นสาม rune คือ rune ขอเสียงเชียร์อันนี้เป็นหลักแล้วก็ rune Swingman แล้วก็ rune steal แล้วก็บวกระยะบล็อก อืม
อืม
อันนั้นก็คือ rune ที่เบส plan เอาไว้เออเพราะมันก็จะได้ทั้งเกมรับและรับเกมรุก
โอ้โหแม่นด้วยพี่ตั้ม ยอดครับ
อ่ะพี่รูนสามต้องแม่นดี
ผมของเบสเน้นเกมรับด้วยไง
ใช่
อุ้ยโทษทีครับ
อืม
ถ้าเล่นเกมรับถ้าเล่นตบอ่ะมันใช้รูนบล็อกอ่ะดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันต้องใช้แบบเป็นคุมเกมควรจะ ค่าบล็อกไม่ต้อง jump block 40อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ควบคุมเกมเนี่ยแต่ว่าใส่อันเนี้ยแต่มันก็ตบได้นะเออถ้าเกิดเพราะว่าระยะมันบวกมา 0.5 เลย
ใช่ครับ
อุ้ยสองลูกติด คืออะไรกัน
อืม
อ้าวธรรมดาได้
แม่นเกิน
stack ยิงโล่ไง
โหพี่ตั้ม
まぐれがあるか。
ครับโย
ไม่ลงไม่ลงอุ้ยลง
ตีบอสหลอกดอกไม้ผมโซโล่ไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> มันตีโคตรแรงเลยตีทีเดียวครึ่งหลอดอะ
ทำไมอ่ะ ดอกเอ้าทำไมมันบัฟ
โอ้โหพี่ตั้มแม่นเกิน
ขึ้น <laughs> แม่นดิเขาไม่
ไม่
สามลูกติด
ปิดพี่อ่ะก็เขาไม่ปิดอ่ะมันก็โดนพี่อ่ะดิถ้าเขาปิดอ่ะไม่โดนหรอก
ผมเวล ผมเวลตังค์เลยพี่แล้วผมไม่ได้ฟาร์มของด้วย
เอ้า
อ๋อแสดงว่าเขาอัปเกรดบอสขึ้นมาเนี่ยโยเดี๋ยวพี่ไปช่วย
มันจะเพิ่มทุกครั้งที่ max level เพิ่มพี่
อ๋อ
แอร์
ปิดสามก็โดนสองให้เขาเลือกเอาจะโดนสองหรือสาม
พรุ่งนี้ผมมีบัตร16ใบอัพ8ใบได้สองท่า
อุ้ย โยน่าจะพร ต้นๆของเซิร์ฟเวอร์เลยเนี่ย
ต้นๆเลยล่ะ
ใช่
อืม
ผมคิดไว้แล้วว่าผมต้อง
<laughs> ตกท่าออกไม่โดน
ทำพรร้อยได้ประมาณวันเสาร์น่าจะวันเสาร์
อืมแต่จริงๆพรที่มีโยมีอยู่นี่ก็คือแบบเล่นได้สบายๆนะ
ใช่ครับ
ไม่เจ็บ
แต่ผมยังไม่แบบว่ายังไงดียังไม่ชำนาญกับไอ้ตัวนี้
โดนไปดิ
โอ้โหสวยครับ
มันต้องซ้อมอะโยเล่นยากจริงตัวเนี้ยอันนี้พี่ก็ต้องซ้อมนะซ้อมแล้วพี่ยังเล่นไม่คล่องด้วยซ้ำตอนเนี้ย
ไอ้ตัวนี้ผมซ้อมทุกวันเลยตัวเนี้ย
ดีแล้วมันแต่มันเล่นสนุกนะครับซ้อมอะ
ยิ่งกว่ามิตี้ ใช่
ดีพุ่ง
เล่นยากไหมเบสตัวนี้
เล่นไม่ยากแต่เล่นให้เก่งยาก
อุ้ยโดนมา
เออ
ใช่อันนี้พูดถึงเล่นได้เก่ง ถ้าเกิดว่า
เล่นเล่นให้เก่งอะยากเพราะว่าเหมือนจะเล่นให้
เล่นเฉยๆอ่ะกดไปมันไม่มันไงมันต้องเล่นแบบเข้าใจว่าเราจะเลี้ยงไปไหนถึงจะสนุก
โอ้
อ่าตายแล้ว
เลี้ยงไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
เหลือสอง
อุ๊ยโดนอีกแล้ว
ยิงให้พังถ้าคนแค่กด skill อ่ะตัวนี้กด skill ไม่ยากเลยนะครับแต่กด skill เพื่อจะไปไหนเพื่ออะไรกด skill ไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะเล่นยากถ้าเล่นได้นะครับรู้ว่าเรากด skill ไปเพื่ออะไรสนุกมากตัวนี้มันเลยนะครับ มีสกรีนต้องใช้หน่อย
เออ เออพี่ตั้มครับวันที่23หรือว่าวันพรุ่งเนี้ยฤดูร้อนมาแล้วชุดว่ายน้ำมาแล้ว
ครับ จริงเหรอแต่เหมือนมันไม่ค่อยสวยว่ะพี่เอาเพชรดำไปลงกับ
ใช่ ถ้าพี่
ดู
ตัวดีกว่ามั้งสวยไหม
ใช่ถ้าพี่เน้นเล่นนะพี่อันนี้ดีกว่า ถ้าเป็น skin ผู้หญิงอะสวยแต่ผู้ชายก็เท่แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบอะพี่
โดนอีกแล้ว
อืม ไม่ลงไม่ลง
โอ้โหได้ไกล
พี่ตั้มชอบชุดผู้ชายฮะแล้วมานั่งดู
ได้ไกลมาก
ใช่ <laughs> ผู้หญิงได้ไหมน้องผู้หญิงดิตัวละครผู้หญิงไงคือตอนแรกเลือกตัวผู้ชายแต่ว่าได้เล่นตัวละครผู้หญิง
ผู้หญิงอะดีผมอยากได้หูแมวมันจะแถมแว่นมาด้วยผมชอบมากเลยแต่ว่าผมเล่นตัวผู้ชายเศร้ามาก
อุ้ย
เอ้า
โอ้รีที
เออสวย โอ้โหเสียดายอ่ะ
เอาดันให้อยู่รีไม่ได้เฉย
โอ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้น <laughs> เพื่อนไม่ขึ้นตบให้อ่ะพี่อยากรู้เลยเขาชาบูอย่างนั้นอ่ะอันติเทนไซ ไม่
ก่อน
เทนไม่เทน
อ่า ก่อนไปได้ 61%ละ
ใช่นะ
พี่ก็ว่าบีผมเบียดให้แล้วนะลูมหล่นขวาทางเขาด้วย
เออ
ทำไมเขาไม่รี
ไม่รู้กันไงไม่ได้คุยไหมเขาก็คิดว่าอีกทางอะไรเงี้ย
<laughs>
อืม
โอ้ตัวมันเก่งมากเลยฟูจิมะเร็วเร็วแบบเร็วมากปล่อยบอลเร็วมาก
โดนเนี่ยครับ มันอยู่ที่ใครหลังโทรศัพท์ ตัวละครไม่ได้เก่งเวอร์แต่มันอยู่ที่ใครอยู่หลังโทรศัพท์มากกว่า
ดีๆครับซากุ
ไม่ได้
พรุ่งนี้ไปจะได้พรสติลมาอีกสองอัน
โอ้ผมโคตรอยากได้พร steal เลยอันเนี้ยคือ rune คุมเกม steal อ่ะ
เพราะว่าเบคก็ลงทุนเกมสติลพรุ่งนี้จะได้พรสติลนะครับ
อืมมันคือความฝันของสาย
เอา
steal เลยดีกว่า สวยครับ
แต่พรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้ขาดหนึ่งใบ หรือเราจะซื้อการ์ดไปสุ่มดีว่า
ผมเล่นแย่มากเลยตอนนี้ <laughs> รู้ตบไม่โดนเลย
เอ้ยเล่นดีแล้วทีมเราชนะอยู่ อ้าวพลาดแล้ว เราอะพลาดแล้วลงได้ไงวะโคตรแม่นเลย
ผมสุ่มไอ
ทำไมก่อนหน้านี้ฮาเซที่เล่นยิงไม่ลงมานี่ยิงลงหมดเลย
เอา
ผมสุ่มไอกาชาฟูจิมามาผมได้บัตร3ใบ <chuckles> รู้สึกชอบรู้สึกดีมากเลย
โอ้โดนแบบว่า
อื ม
ริ้วจัด
แต่ตอนนี้ผมซื้อหมดทุกอย่างแล้วผมไม่รู้จะซื้ออะไรแล้ว
โคตรดวงดีเลยอะโยอะพี่ยังไม่ได้สักใบเลย
ให้ผมได้บัตรเยอะมาก
อืม โดนเลยครับโอ้ยโคตรเสียดายเฮ้ยไม่ลงไม่ลง
เฮ้ยมันลง
โดนเลยครับโดนเลยครับ
โดนผมไป
สักหน่อยปะล่ะโอ้โหเสียดาย
อ่า ลงมาไม่ทัน
51 วินาที
ยืนประกบอ่ะยังมีอยู่
จะมีเกมพลิกป่ะวะทำไมคะแนนมันไหลจังวะ
ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
เราด้วยไหลมากเลย
อะไร ผมมีอันติ
สวยครับ
โดนตบหรือเปล่า
โดนเลยรอแล้วพี่รออยู่แล้ว
นั่นไง รอเก็บเลยครับ
ชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงสับ โยวันนี้นอนกี่โมงนะ
เที่ยงคืนครับ
ทำไมวันนี้ไม่มาพากกับพี่อ่ะ
ผมไม่ว่างพี่ <laughs> ผมก็ว่างแหละแต่ผมเล่นได้แค่โทรศัพท์ไง3
อยู่ไม่ยอมมา
ทุ่มมาผมจะเล่นคอมได้เพราะว่า
อุ้ย
อ๋อโอเค
ผมจะกลับบ้านไงเออ
อ่า อ๋อภาคในโทรศัพท์เสียงมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ
แต้มไหลเหลือเกิน
เสียงมันก้องอะเพราะผมแบบ ถ้าพอเอาไมค์ใกล้ปากมันจะไม่ได้ยินอ่ะพอแบบไม่เอาพอไม่เอาใกล้ก็ไม่ได้ยินพอเอาใกล้ก็ดังไป
อืม ใช่ ถอยมาให้ฉันโชว์เดียว เอาเด ไม่จ่ายด้วย steal มาเด
<laughs>
steal มาเดก็มาเด steal มาเด steal มาเดก็ steal มาเดถอยมาให้ฉันโชว์เดียว
เกินเกิน
steal ไม่ได้เลยเออไม่ใช่ main PG เอาพี่ไม่ลงหรอกจริง
โอ้โหบอลเด้งสุดไกล
เรียบร้อย ได้การเลี้ยงจากลิงมาไง
แต่อาคางินี่มันรีไกลจริงนะผมว่าตัวมันรีไกลมากเลย
ใช่ครับอาคางิถ้า ulti มานะถ้าต้นเกมกดมันอยู่อาคางิ on แต่ถ้าต้นเกมเขาได้ตบได้รีนะแสงแตกเมื่อไหร่เป็นเรื่องเลย
ไม่เหมือนผมมันยิ่งกดยิ่งแข็งผมว่า
แข่งอะไรพี่ <laughs> โครงการ9วันละท่าบายฟูจิมะเออจูชิดะพรเยอะมากเลย ดีมากซากุเก็บไปสี่ ข้างเรา rebound ไม่ต้องนะครับให้เขารีไปเลยข้างเขาทำได้ทีละสองข้างเราทำทีละสามสบายสบาย
ตัวมันกันยากมากเลยครับ
มันต้องกันมันต้องกันเป็นกันเป็นกันไม่ยากครับกันง่าย ถ้ากันเป็นนะถ้าจะตบนี่คือต้องสอง
ปกติผมกัน โซนสองคนนะครับซ้ายขวาแบบเหมือนกันเซนโดสองช่วงแรก
แสดงว่าเราอาจจะไม่รู้ skill มันถ้ารู้ skill มันมันจะกันง่าย ไม่ยากเลยนะ นอกจากคนที่พิ้วจริงๆแล้วก็พรเยอะนะมี dash มี quick shoot อะไรพวกนี้จะกันยากแต่พี่ไม่มีพี่มีแค่ท่าเลี้ยงธรรมดา
ๆใช่ครับ ถ้าเขามีเลี้ยงครบครับกับขอบอลแล้วก็ลงมาเลี้ยงต่อโอ้โห
อันนั้นยังไม่ยากเท่าไหร่
พลิ้วไหวเหลือเกิน
ไม่เขาต้องมีท่า dash แบบ dash เฉยๆตอนไม่มีบอลอ่ะ
วิ่งแดชใช่ไหมครับ
เออแล้วก็ไปขอ quick shoot ได้อันนั้นจะปิดยากมาก เข้าชมรมพี่ได้ไหมว่างไหมจริงๆอ่ะชมรมอ่ะพี่ว่างแต่ว่าคนที่จะเข้าชมรมอ่ะต้องว่างทำ
ตัว
quest ชมรมหนึ่งนะครับสองก็คือเวลามีกิจกรรมชมรมเช่นกีฬาสีอย่างที่ผ่านมาก็ต้องว่างเข้าร่วมกิจกรรมนะครับส่วนใหญ่กิจกรรมจะแข่งประมาณทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งประมาณนี้ถ้าช่วงเวลาไหนๆว่างกดขอเข้ามาชมรมได้เลยนะครับ